คนที่ดูแลพ่อแม่อย่างดี คุณก็จะมีโอกาสที่ดี ชีวิตที่ดีมากกว่าคนอื่น
พ่อคะมีคนถามว่าอยากมีความรักดีๆ ทำไมต้องดูแลพ่อแม่ให้ดีด้วยคะ
โห มันละเอียดมากเลยนะลูก อย่างนี้ วันนี้เราทำอะไรเราได้แบบนั้นเลย เราสร้างเหตุอะไรไว้เราได้รับผลอย่างนั้นเลย โดยเฉพาะกับพ่อแม่นะ เพราะว่าพ่อแม่คือคนที่รักหนูที่สุด หนูว่าจริงไม่จริง ทีเนี้ย อะไรที่เราทำกับพ่อแม่เรารับผลเลยสามเด้ง ดูแลพ่อแม่ดี พูดดีปฏิบัติเตรียมน้ำเตรียมข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีเนี่ย อันนี้หนูได้รับสามเด้ง และขณะเดียวกัน หนูทำอะไรกับพ่อแม่ที่เป็นลบอ่ะหนูก็รับสามเด้ง ถ้ามีพ่อด้วยเป็นหกเด้ง เด้งเดียวก็ไม่ไหวแล้วหนูว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เช่น หนูเคยด่าพ่อแม่เคยคิดร้าย คิดลบอ่ะ ไม่ได้คิดร้าย คิดลบโกรธกันเถียงกัน บางคนดูแลพ่อแม่ดีๆ แต่ก็มีปากมีเสียงกัน เวลามีคนรัก คนรักก็ดูแลคุณดีมาก แต่ก็มีปากเสียงกันไง หรือคุณให้เงินพ่อแม่แต่คุณไม่มีเวลาให้กันเลย คนรักก็มีแต่เงินให้คุณ คุณก็ไม่ได้แลกเวลาจากคนรักเลย คุณเลือกได้เลยนะ เราเลือกได้ที่เราจะทำอะไรไง เพราะตอนนี้คุณรู้แล้ว หนูรู้แล้ว ว่าเราทำอะไรกับพ่อแม่เรารับสามเด้ง เอาพอมีพ่อแม่ด้วยเป็นหกเด้ง ไม่ใช่แค่สามถ้าแม่อย่างเดียวสาม มีพ่อด้วยเป็นหก เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องเลือกเท่าที่เราอะเท่าทันอารมณ์ครับ บางอย่างเราไม่ทันเราก็พูดออกไป ตอนนี้หนูต้องรู้แล้วอุ้ยก็ต้องไม่พูดออกไป เงียบเลย แล้วพูดแต่ดี หนูก็จะรับบุญเต็มๆไม่ต้องรับผลอื่นแล้วไง เพราะกรรมมันแก้ไม่ได้ หน้าที่ของเราคือจุดสตาร์ทตอนนี้คือ ไม่ทำกรรมเพิ่ม และเติมแต่บุญใหญ่ เพราะพ่อแม่บุญสามเด้ง นึกภาพคุณทำบุญกับแม่พ่อแม่ทั้งวันครั้งหนึ่งสามเด้ง คุณทำ10 ครั้งก็30เด้งแล้ว เยอะไหม แล้วก็ทำแต่ดีทำแต่ดี พูดแต่ดี คิดแต่ดี ไม่พูดบดไม่คิดลดเพราะคุณดูคลิปนี้แล้ว หนูดูคลิปนี้แล้ว หนูก็จะรู้ไงลูกเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเลือกเอาตามสะดวกเลย และกระซิบนะครับ คนที่ดูแลพ่อแม่อย่างดี คุณก็จะมีโอกาสที่ดี ชีวิตที่ดีมากกว่าคนอื่น คนที่ดูแลพ่อแม่ดีอยู่แล้ว ให้เติมเรื่องให้เวลา ให้ใจ สอบถามสารทุกข์สุขดิบ เพิ่มเวลาให้เวลากับท่านบ้าง พาไปกินคือให้เวลาเพิ่มขึ้น คุณก็จะมีคนรักที่ให้ทั้งเงินให้เวลา พูดแต่ดีคิดแต่ดีกับคุณเพิ่มขึ้น เพราะบุญมันเร็วมาก คนที่อยากสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ ให้กดลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลย และเติมบุญกล่าวอนุโมทนาบุญแชร์แบ่งปันธรรมทานให้ตัวเองนะฮะบุญผ่าน Wi-Fi มันเร็วมาก แล้วพบกันในคลับ Zero to Hero นะครับ